บทที่ 10ใครพูดถึงข้าใครกล้าพูดถึงข้าในชั่วพริบตาคุณอายุมากแล้วในสวนหลังบ้านของตระกูลเจ้าชูลิงเซียวถอนหายใจเล็กน้อยเป็นเวลากว่า200ปีแล้วตั้งแต่รุ่นคุณปู่ของคุณพระพุทธเจ้าตรัสว่าข้าพเจ้ามองย้อนกลับไปนับพันครั้งในชีวิตที่แล้วเพียงครั้งเดียวในชีวิตนี้ แต่เขาชูหลิงเซียวมองย้อนกลับไปมากกว่าพันครั้งชีวิตของวมรอรอไตในสายตาของเขามันสั้นและสั้นเกินไปแม้แต่ภิกษุผู้ทะลวงมนุษยชาติและไล่ตามหนทางอมตะบานสะพรั่งชีวิตด้วยความเฉลียวฉลาดก็เพียงไม่กี่พันปี เมื่อ200ปีที่แล้วครั้งหนึ่งเขาได้พบกับตระกูลเจ้าอีกครั้งโดยบังเอิญยังอยู่ภายใต้เมืองจินหลิงแห่งนี้ยังคงอยู่ในยุคสงครามและความปั่นป่วน เขาชกหมัดยาวที่หายไปนานได้รับการสอนให้ปรมาจารย์ของตระกูลเจ้าที่ไม่สามารถหนีจากโลกได้ อย่างไรก็ตามลูกของเจ้ารุ่นหลังความดีและความชั่วนั้นไม่สม่ำเสมอ แต่ไม่มีใครไปถึงความสูงที่แข็งแกร่งที่สุดที่เซี่ยวเจาโอซี่ไปถึงเมื่อหลายพันปีก่อน เจ้ายงฉางยืนอยู่ในห้องโถงด้านในของสนามหลังบ้านยืนด้วยความเคารพเหมือนคนรับใช้เก่าบรรยากาศค่อนข้างแปลกจริงๆ ถ้าเจ้านิงอยู่ในขณะนี้และกลุ่มเจ้าหน้าที่อาวุโสของตระกูลเจ้าเมื่อเห็นฉากนี้จะต้องหมดสติอย่างแน่นอน พระสังฆราชเจ้าคือใครในเมืองหลวงโบราณของจินลิ่งใครไม่รู้จักชื่อเสียงของเจ้ายงฉางปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ผู้ยิ่งใหญ่ใครไม่รู้จักสถานะที่เคารพนับถือของผู้เฒ่าเจ้าและตอนนี้ปรากฏว่าต่อหน้าชายหนุ่มที่สวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งและอายุเพียง20ปีเท่านั้น ใครจะเชื่อเรื่องนี้เจ้ายงฉางมองไปที่ชายหนุ่มที่พิงอยู่บนหลังของเขาหัวใจของเขาตื่นเต้นมากความทรงจำเมื่อ100 ปีที่แล้วยังแอวบเข้ามาในหัวของเขา ในวันนั้นเมื่อเราพบกันครั้งแรกเขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่โง่เขลาและเขาตามปู่ของเขากลับไปที่เมืองจินหลิงเพื่อหนีจากโลก ราชวงศ์จาวภายใต้ไฟสงครามปืนใหญ่ที่ปั่นป่วนมันมีอยู่แล้วในชื่อเท่านั้น ถ้าไม่ใช่สำหรับชูลิงเซียวก็คงไม่มีราชวงศ์ของเจ้าซึ่งเป็นเมืองหลวงของจักรพรรดิที่อาศัยอยู่ด้านใดด้านหนึ่งในวันนี้แม้จะคบกันได้เพียง3 วันแต่เมื่อเขาได้ยินเสียงของอีกฝ่ายอีกครั้งในวันนี้เขารู้ได้ทันทีว่าเป็นชายคนนั้นในปีนั้นหลังจากนั้นกว่า100 ปีเสียงและรูปลักษณ์ของชายผู้นี้ดูเหมือนจะเหมือนเดิมแต่เขาไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนี่เป็นเพียงการมีชีวิตอยู่เจ้ายงฉางเดินเข้าไปในห้องนอนของเขาเปิดห้องลับและเดินเข้าไป ออกมาได้สักพักเขาถือกล่องไม้เรียบง่ายแต่ละเอียดอ่อนอยู่ในมือ ท่านครับนี่คือสิ่งที่ท่านขอให้พวกเราเก็บไว้ชูหลิงเซียวไม่ได้ดูแต่โบกมือและชี้ไปที่ด้านข้าง กล่องไม้นี้แปลกมากไม่มีรูกุญแจทุกด้านและความไม่สม่ำเสมอใดๆก็เหมือนกล่องไม้นี้เป็นแค่ท่อนไม้นายไม่เปิดดูหน่อยหรือเจ้ายงฉางยืนอยู่ที่นั่นอย่างเรียบร้อยเขาไม่ค่อยรู้เรื่องชูหลิงเซียวมากนักและเขาก็ไม่กล้าถามอะไรมากไปกว่านี้เขารู้เพียงว่าความลึกลับของชูหลิงเซียวอยู่ไกลเกินกว่าจินตนาการของเขา เมื่อ100 ปีที่แล้วไม่ใช่ว่าเขาไม่พยายามเปิดกล่องไม้จากเขาเป็นเพียงนักศิลปะการต่อสู้มิงจินที่อ่อนแอถึงแอนจินถึงหัวจริงและต่อจากนั้นถึงปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ ทุกขั้นตอนเขาลองทั้งหมดอย่างไรก็ตามไม่ว่าเขาจะไปถึงสถานะใดเขาก็ไม่สามารถเปิดมันได้เลย ชูลิงเซียวลืมตาและมองไปที่เจ้ายงฉางซึ่งมีผมและเคราสีขาวทั้งหมดเขาอดไม่ได้ที่จะนึกถึงเจ้ายงฉางเขาเป็นเพียงเด็กน้อยที่โง่เขลาในพริบตาเขากลายเป็นชายชราที่มีร่างกายยาว อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเป็นมนุษย์ไม่ว่าพลังจะแข็งแกร่งเพียงใดมันก็จะไม่มีอะไรเลยถ้าคุณสามารถเข้าใจความหมายสูงสุดของเทคนิคการชกมวยนั้นได้คุณอาจจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้อีก100 ปีเจ้ายงฉางฟังอย่างเงียบๆด้วยความขมขื่นบนใบหน้าของเขา หากคุณไปต่อคุณจะสามารถถามอันดับสูงสุดได้ฟังดูง่ายอาจเป็นเรื่องยากเกินไป ชูหลิงเซียวลุกขึ้นจากเก้าอี้หลังและยืนอยู่หน้ากล่องไม้ วางมือทั้งสองข้างไว้อย่างนุ่มนวล ค่อยๆ เคลื่อนไปตามช่องว่างในกล่องไม้ ชิกล่องไม้ถูกเปิดออก จ่าวหอย่งชางซึ่งยืนอยู่ข้างเขารู้สึกเป็นทุกข์เล็กน้อยในใจเมื่อเห็นฉากนี้ อย่างไรก็ตาม ไม่ได้รอให้เขาตอบสนอง ในชั่วพริบตารัศมีก็เปล่งประกายราวกับทะเลดวงดาว แสงสว่างสีทองส่องไปทั่วทุกแห่งในสวนหลังบ้าน ทำแผนที่ทั่วทั้งลานของตระกูลเจ้าราวกับกาแล็กซี่ที่แขวนอยู่เหนือศีรษะ นี้ ผมของเจ้ายงฉางสั่นและหัวใจของเขาเต้นแรงเขาไม่ได้บอกว่าเขาแค่เก็บเสื้อผ้าของเขาเองเหรอ ถ้าคืนนี้สถานที่ที่ส่องสว่างด้วยแสงนั้นเปรียบได้กับพระจันทร์เต็มดวงบนท้องฟ้า เมื่อแกะกล่องไม้เสื้อผ้าแล้ว ช่วงเวลานี้กาแล็กซี่จำนวนนับไม่ถ้วนล้อมรอบ มีมังกรทองเก้าตัวพเนจรอย่างอิสระด้วยร่างใหญ่ที่ปราศจากฝุ่น ดูเหมือนว่าจะกลืนภูเขาและแม่น้ำเมื่อเมฆลอยอยู่ในสายหมอกและเหมือนมองลงมาที่โลกโดยไม่สนใจสิ่งมีชีวิตทั้งหมด นี่หรือคือความเหนือกว่า ตลอดชีวิตของเขาเจ้ายงฉางไม่เคยเห็นเสื้อผ้าที่จะทำให้เกิดวิสัยทัศน์เช่นนี้ เขารู้สึกว่าหลังจากเหลือบมองเพียงแอวบเดียว วินาทีถัดมา เจ้ายงฉางรูม่านตาของเขาขยายออกทันที ณ สถานที่ที่ดาราจักรมาบรรจบกันดูเหมือนจะมีเสียงฟ้าร้องดังก้องอยู่ในหูของเขาเป็นครั้งคราว อากาศแปรปรวน ว่านเฉาทรงซื่อ ดึงดูดบุคคลโรแมนติกนับไม่ถ้วนพับโดยไม่คาดคิด แม้ว่ากาแล็กซี่จะอยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์ ใครจะเปิดได้มีเพียงฉันฟ้าก็จะตกลงสู่ท้องฟ้า ใครกำลังพูดถึงฉันใครกล้าพูดถึงฉัน ฟอจ่าวหอย่งชางสูดหายใจเข้าสองสามครั้งติดต่อกัน เขาตกตะลึงใบหน้าของเขาเป็นใบนั่นเป็นเพราะเขาเป็นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม และในขณะนี้โลกทัศน์ของเขากำลังจะพังทลาย นี้นี่ ในชั่วพริบตา การแสดงออกของเจ้ายงฉางนั้นหวาดกลัวและหัวใจของเขาก็ตกตะลึงอย่างมาก การแกะสลักในอากาศฉาบประหลาดที่เกิดจากมันยังคงเป็นศิลปะการป้องกันตัวอยู่หรือเปล่า เขาเห็นชูลิงเซียวห่อหุ้มด้วยแสงและในวินาทีต่อมาเขาก็มองออกไปอย่างไม่รู้จบ ช่วงเวลานี้ชุดของชูลิงเซียวเปลี่ยนไป แต่งกายด้วยชุดสีขาวไม่อาจปิดบังความกล้าหาญอันไม่ธรรมดาของเขาได้ ราวกับว่าอารมณ์ได้รับการปลดปล่อย เกิดมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่ของราชาแห่งโลก ใบหน้าที่หล่อเหลาไร้ที่เปรียบดูเหมือนแกะสลักจากหินอ่อน มีขอบและมุมที่แหลมคมจ้องมองที่คมชัดและลึกโดยไม่รู้สึกกดดัน เดี๋ยวก่อน คุณชาย หัวใจของเจ้ายงฉางสั่นไหวเมื่อมองไปที่ชายแปลกหน้าและคุ้นเคยที่อยู่ข้างหน้าเขา เขาทำให้หนังศีรษะของเขาแข็งและตัวสั่น ได้ ผมขอถามอะไรคุณหน่อย ว่าไง เมื่อมองดูวิญญาณหัวใจของเจ้ายงฉางก็สั่นเทาและถามด้วยเสียงต่ำ ครอบครัวเจ้าของฉันฉันอยากรู้ชื่อสามีมาตลอดสามีของฉันสามารถ ก่อนที่เจ้าหอยงชางจะพูดจบก็มีคำบางคำมาว่า เทียนแดงลิงเซียวสองตัวสุดท้ายเพิ่มชูอีกตัว คำว่าตกมีใครอยู่ข้างหน้าฉันไหม เจ้ายงฉางกลืนน้ำลายด้วยความยากลำบากจากนั้นด้วยความกลัวที่เอ้อระเหย เขาพึมพำกับตัวเอง เทียนดังหลิงเซียวสองตัวสุดท้ายหลิงเซียว เพิ่มชูอีกไหม หลิงเซียว ชู ชูหลิงเซียว ชู หลิงเซียว เขาเคี้ยวคำสามคำนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตกลงไปในห้วงความคิดลึกๆและตกตะลึงในทันใด ชูหลิงเซียว คุณชูหลิงเซียว คำตอบนี้ ชื่อ มันทำให้เจ้ายงฉางตกใจมากฉันไม่ได้คาดหวังว่าสามีจะเป็นผู้ชายที่ทำให้ปรมาจารย์เชนดาโอจิผู้ยิ่งใหญ่คุกเข่าลง เขาต้องการที่จะหักหัวของเขา ไม่อยากเชื่อเลยคนที่สามารถสร้าง5อันดับแรกขอองค์การจัดอันดับเต็มใจและทิ้งตัวตนของพวกเขาและขอความเมตตา อันที่จริงเมื่อ100 ปีก่อนเขาช่วยราชวงศ์เจ้าของเขา ใช่ เป็นคนเดียวกัน บทที่ 11 ราชวงศ์ของหยางฉันคนเดียว เมื่อมองไปที่เมืองหลวงโบราณของจินลิ่งความงดงามสีทองอร่ามที่ส่องประกายอยู่ทางทิศตะวันออก เกือบทุกคนในเมืองจินหลิงจ้องมองด้วยความสงสัยและตกตะลึง วันนี้ที่ตั้งของราชวงศ์เจ้าเปรียบเสมือนวังสวรรค์เก้าเท่าที่สะท้อนด้วยชั้นทองคำซึ่งมีความสวยงามเป็นพิเศษ แม้ว่าชูลิงเซียวจะจากไปแล้ว แสงยังกินเวลาครึ่งชั่วโมง วันนี้ขณะเดินอยู่ในเมืองจินหลิงคำพูดที่ฉันได้ยินมากที่สุดคือเรื่องนี้ คนธรรมดาบางคนพูดว่า นั่นคือตระกูลเจ้าที่เล่นผลิตภัณฑ์ไฮเทคบางอย่าง มันดีจริงดีจริงที่มีเงิน นักธรรมชาติวิทยาบางคนยืนยันว่า เป็นเพียงฉากประหลาดที่เกิดจากแสง ไม่ใช่เรื่องแปลก นอกจากนี้ยังมีนักวิจัยเคมีที่ให้ข้อสรุป ราชวงศ์ของตระกูลเจ้าน่าจะทำการทดลองสยองขวัญบางอย่าง ฉันหวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะตรวจสอบ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าโลกภายนอกจะว่าอย่างไรใครจะกล้าเคาะประตูเมืองหลวงของจักรวรรดิในเมืองหลวงเก่าของจินหลิงแห่งนี้ แม้แต่ในดินแดนของจีนทั้งหมดสำหรับพวกเขาราชวงศ์เป็นสัตว์ใหญ่ที่ไม่สั่นคลอนผ่านไม่ได้ ในตอนเย็นพระอาทิตย์ตกดิน ดง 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 เสียงของไม้สามหลักที่กระทบกับระฆังนั้นมาจากทิศทางที่แตกต่างกันในจินลิ่งด้วยเสียงที่สะท้อนเหมือนระลอกคลื่นบนผิวน้ำค่อยๆแผ่กระจายไปทั่วทุกทิศทาง คนธรรมดาได้ยินเสียงระฆังฉันไม่รู้ความหมายและฉันยังยุ่งกับเรื่องของตัวเอง อย่างไรก็ตาม ทันทีที่ระฆังดังขึ้น ในเมืองจินหลิงทั้งเมืองยักษ์ใหญ่ทั้งขนาดเล็กและใหญ่ไปจนถึงยักษ์ใหญ่ทั่วไปจนถึงยักษ์ใหญ่และราชวงศ์ต่างก็ตกตะลึง เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว เสียงระฆังของราชวงศ์ในเมืองหลวงของจักรพรรดิดังขึ้นในขณะนี้ล้อมรอบจินลิ่งทั้งหมดอีกครั้ง ทุกครั้งที่เสียงกริ่งดังขึ้นแสดงว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนรูปแบบเมืองจินหลิง เมืองหลวงทั้งสี่แห่งที่ตั้งอยู่ในจินลิ่งตรวจสอบและปรับสมดุลซึ่งกันและกันและไม่มีใครกล้าข้ามเส้นสีแดง คราวนี้เหรอ ช่วงเวลานี้ ยกเว้นราชวงศ์เจ้าราชวงศ์อีกสามราชวงศ์เปิดการประชุมฉุกเฉิน จุดประสงค์ของมันคือไม่มีอะไรอื่น แทนที่จะพูดถึงคฤหาสน์ตระกูลเจ้าในระหว่างวันหุ้ยสีทองที่แขวนอยู่ทั่วท้องฟ้า จินหลิงเหนือ พระที่นั่งของหยางหนึ่งในราชวงศ์จักรพรรดิ นี่คือกลุ่มของอาคารโบราณที่ประกอบด้วยสนามหญ้าแต่ละหลังมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 500 ล้านเครื่องปั้นดินเผาต่างๆที่นำมาวางและตกแต่งมีประวัติศาสตร์หลายร้อยปี ซึ่งเพียงพอแล้วที่จะเป็นอาคารที่หรูหราที่สุดในโลก วิลล่า รวมเป็น 21 เจ้าของบ้านในสวนทุกคนสามารถเขย่าพื้นที่ชั้นนำของจีนได้หลายสิบแห่ง แต่ณเวลานี้ ในห้องประชุมของตระกูลหยางโต๊ะประชุมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 10 เมตรเต็มไปด้วยผู้ชายที่มีกลิ่นอายของผู้บังคับบัญชา แต่ละคนนั้นมีการแสดงออกที่จริงจังและเคร่งขรึมมาก การประชุมครั้งนี้ อันที่จริงก็เกือบ 5 นาทีแล้วแต่ยังไม่มีใครพูดเลย บรรยากาศของห้องประชุมทั้งหมดเริ่มแปลกมาก ราวกับว่าสัตว์ยักษ์โบราณกำลังนอนอยู่บนหัวของพวกเขา มองดูพวกมันด้วยสายตาที่เย็นชาอย่างยิ่ง ที่ตำแหน่งตั้งตรงของโต๊ะกลมประชุม มีชายชราผมหงอกเล็กน้อยผมหงอกแต่แข็งแกร่งมากนั่งอยู่ ดวงตาที่ขุ่นมัวและกระฉับกระเฉงนั้นมองไปด้านข้าง และเมื่อไม่มีใครพูดใบหน้าของเขาก็บูดบึ้งและเขาก็ตำหนิอย่างเย็นชา พูดสิเขินเหรอ อยู่ข้างนอกทีละคนไม่ได้เหรอ ทุกคนไม่กล้าพูดกลับไม่ว่าเสียงจะกระจายไปที่ใดพวกเขาก็ก้มหน้าลง ไม่มีทาง เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบัน ปรากฏการณ์ของจินนุยที่ลอยอยู่ในอากาศน่าจะเป็นปรมาจารย์ผู้เฒ่าของตระกูลเจ้าและทักษะของเขาก็พัฒนาขึ้นไปอีกขั้น มิฉะนั้นทำให้เกิดความผิดปกติได้อย่างไร 10 ปีที่แล้วสิ่งเก่านั้นได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นปรมาจารย์และวันนี้ฉันเกรงว่ามันจะยิ่งไล่ล่าอาณาจักรแปดฉีมากขึ้น ดวงตาของหยางเทลองฉายแววไม่เต็มใจ ถ้าเขาได้รับอนุญาตให้ไปถึงรัฐแปดฉีจริงๆเมืองจินหลิงแห่งนี้ยังคงรูปแบบมาหลายร้อยปี ฉันเกรงว่ามันจะพัง บูโดมาสเตอร์ มี9อาณาจักร เมื่อไปถึงระดับ5ฉีหรือสูงกว่าเท่านั้นจึงจะเรียกว่าเป็นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ได้ สถานการณ์ในเมืองหลวงโบราณของจินลิ่งถูกควบคุมโดยเมืองหลวงทั้งสี่แห่งมาเป็นเวลาหลายร้อยปี และไม่มีใครกล้าที่จะท้าทายอำนาจของพวกเขา ทั้งหมดเป็นเพราะสี่เมืองหลวงของจักรวรรดิล้วนเป็นปรมาจารย์เหนืออาณาจักร5กาส อย่างไรก็ตาม มีส่วนเกี่ยวพันซึ่งกันและกัน แต่ตอนนี้โอ้เรื่องนี้จบลงแล้วฉันทำได้แค่ขอความช่วยเหลือจากสวรรค์หยางไถหลงถอนหายใจและหยิบเหรียญทองคำออกมาจากกระเป๋าของเขา ซึ่งสลักเป็นรูปเสือโคร่งอันสง่างาม ซึ่งทำให้ผู้คนต่างตกตะลึง เมื่อเห็นชายชราเขาก็หยิบเหรียญนี้ออกมาจริงๆ สมาชิกตระกูลหยางระดับสูงหลายคนต่างเงยหน้าขึ้นและมองดูพ่อหยุดพวกเขาอย่างรวดเร็ว ผู้เฒ่าผู้เฒ่าไม่สิน่าเสียดายที่ใช้แบบนี้ ใช่ นั่นเป็นสัญลักษณ์แห่งสวรรค์ สิ่งต่างๆอาจไม่หันกลับมาราชวงศ์เจ้าอาจไม่ใช่วิสัยทัศน์ที่เกิดจากการฝ่าฟัน เทียนเหมิน เป็นซุปเปอร์ยักษ์ในภาคเหนือของจีน ได้รับการสืบทอดมาเกือบ500 ปีแล้วและไม่ทราบการดำรงอยู่ของราชวงศ์ที่ไม่ใช่ราชวงศ์ มีข่าวลือว่าเทียนเหมินเป็นอธิปไตยในปัจจุบัน แม้ว่าจะอยู่ในรายชื่อท้องฟ้าและไม่มีชื่อ แต่เป็นอาณาจักรเก้าฉีที่สูงสุด รัฐเก้าฉีแข็งแกร่งที่สุด เพียงพอที่จะเจาะสี่กษัตริย์ของจินลิ่ง และโทเค็นเทียนเหมินที่ใช้ครั้งเดียวจะสูญเสียการเชื่อมต่อระหว่างกันโดยสิ้นเชิง ถ้าคุณไม่ใช้มันหมายความว่าคุณมีเหรียญทองเพื่อหลีกเลี่ยงความตาย หากใช้ตระกูลหยางจะสูญเสียการปกป้องโดยสมบูรณ์ หุบปาก หยางเทลองขมวดคิ้วดวงตาของเขาเย็นชาและทุกคนดุ ฉันได้ตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่ตระกูลหยางจะต้องฝ่าฟันรังไหมและการเกิดใหม่ อยู่ที่นี่ในจินหลิงพวกเราจะแยกกันอยู่มุมหนึ่งเสมอ ฉันคิดว่าเขายอดเยี่ยมแค่ไหนบรรพบุรุษของตระกูลหยาง ตอนนี้สามารถอยู่ในจินลิ่งเท่านั้น จากโลกภายนอก พวกเขาเป็นราชวงศ์ที่รุ่งโรจน์แต่มีเพียงหยางไท่หลงเท่านั้นที่รู้ว่าพวกเขาไม่ต่างจากสุนัขที่ไว้ทุกข์ที่ทอดทิ้งแม่น้ำและภูเขาหลายพันไมล์ อีกครั้ง รัฐเก้าฉีแข็งแกร่งที่สุดใครจะแข่งขันกับครอบครัวหยางของเขาในเมืองจินหลิงได้ อย่าหักหรือยืน จากนี้ไปจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าราชวงศ์ทั้งสี่ในเมืองหลวงโบราณของจินลิ่ง มีเพียงตระกูลหยางของเขาเท่านั้น ฉันเป็นคนเดียว ภูเขาหิมะคุนหลุน น้ำแข็งนับพันไมล์ตลอดทั้งปีห่างออกไปหลายพันไมล์ไม่สามารถเข้าถึงได้ และภายในภูเขาหิมะ อย่าบอกว่าเป็นมนุษย์มันคือจามรีที่มีขนหนาหนาแอและมันอาจไม่สามารถอยู่รอดได้ภายใน หิมะสีขาวเป็นสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์ ที่นี่ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ลึกลับและน่าเกรงขามเท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่พักผ่อนอันเงียบสงบและเป็นที่ต้องการอีกด้วย แต่อย่างหลัง เป็นเพียงสิ่งที่ฉันคิดในความฝัน ท้องฟ้าอยู่ไกลและภูเขาสูงและไม่มีหญ้าขึ้น ในโลกนี้มีใครเคยอาศัยอยู่ในสถานที่ที่หิมะและน้ำแข็งผสมผสานกันบ้างไหม เหมิงฮันเป็นคนเลี้ยงสัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้เทือกเขาคุนหลุนมาหลายชั่วอายุคน และคุ้นเคยกับความหนาวเย็นมานานแล้ว แต่วันนี้ในสายลมหนาวนี้ผู้คนสามารถสั่นเทาภายใต้ภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ แต่เธอเห็นชายแปลกหน้าในชุดขาวผอมบางกำลังเดินไปยังส่วนลึกของภูเขาคุนหลุนเพียงลำพัง เธอต้องการที่จะหยุดเขา แต่ฉันไม่รู้ ฉันลืมตาเพราะลมหนาวหรือภาพหลอน หลังจากนั้นเพียงวินาทีเดียวชายแปลกหน้าในชุดขาวก็หายวับไปจากสายตา เหมิงฮันขยี้ตามองดูพื้นหิมะที่อยู่ไกลออกไปและไม่มีใครอยู่ที่นั่นและอดไม่ได้ที่จะพึมพำกับตัวเอง คือ ผิดเหรอ บทที่ 12 ในโลกนี้เคยมีนางฟ้าหรือไม่ ภูเขาหิมะคุนหลุน ตามบันทึกทางประวัติศาสตร์เรียกว่าคุนหลุนซู ในรุ่นต่อๆมามีบางคนที่ชื่นชมเทพนิยายในตำนานและตำนาน และภูเขาคุนหลุนทำให้ผู้คนรู้สึกลึกลับ ดังนั้น บางคนคิดว่าในส่วนลึกที่ไม่รู้จักของคุนลุนสโนว์เมลเทนมีคนแปลกหน้าอาศัยอยู่จริงๆ แต่นี่เป็นเพียงข่าวลือ แน่นอนว่าภูเขาหิมะคุนหลุนนั้นยิ่งใหญ่และสง่างามสามารถเป็นที่หนึ่งได้อย่างแน่นอน ดังนั้น จากเมืองเล็กๆที่อยู่ห่างออกไป1 กิโลเมตร เราสามารถมองเข้าไปในระยะไกลและเพลิดเพลินกับความงามของภูเขาหิมะคุนหลุน พระอาทิตย์ส่องแสงรอบๆ เพิ่มสัมผัสแห่งความสงบแต่ไม่สูญเสียความรู้สึกของความเคร่งขรึม โรงแรมวิวภูเขาที่ใหญ่ที่สุดในเมือง นักลงทุนที่มีวิสัยทัศน์เฉพาะตัวจึงนำจุดนี้มาเปลี่ยนชั้นบนสุดให้กลายเป็นจุดชมวิวภูเขา ศาสตราจารย์แก่ที่ศึกษาภูเขาที่มีชื่อเสียงและสถานที่ทางประวัติศาสตร์ตลอดทั้งปีผลักแว่นอ่านหนังสือและชมเชยอย่างไม่จริงใจ ทริปนี้ไม่เปล่าประโยชน์ภูเขาคุนหลุนนี้คุ้มกับรางวัลจริงๆ ศาสตราจารย์เก่าคนนี้ไม่ได้อยู่คนเดียว มีนักเรียนประวัติศาสตร์5 หรือ 6 คนยืนอยู่ข้างเขา นักเรียนหญิงคนหนึ่งที่สนใจเรื่องแปลกๆมากขึ้นถามว่า ลาวหลิวภูเขาคุนหลุนมีบันทึกในตำนานจริงๆมีเทพเจ้าองค์ใดบ้างที่อาศัยอยู่ที่นั่น ทันทีที่นักเรียนหญิงพูดจบคนข้างๆเธอก็ปิดปากและเริ่มหัวเราะ เจียงซิวันนี้ไร้เดียงสามาก คุณยังเป็นนางฟ้าอยู่หรือเปล่า คนที่ศึกษาประวัติศาสตร์ได้ถามคำถามที่โง่เขลาเช่นนี้ ตำนานก็คือตำนาน มันจะเป็นจริงได้อย่างไร ศาสตราจารย์หลิวมองไปที่เจียงจือวานส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ไม่รู้จะพูดอะไร ต้องดูจริงจังและครุ่นคิด เสี่ยวเจียงคุงจะสำเร็จการศึกษาใน1 ปี เมื่อเราศึกษาประวัติศาสตร์เราต้องเป็นกลางและให้เกียรติและเราต้องไม่คิดถึงมันมิฉะนั้นมันจะส่งผลต่อการตัดสินใจของคุณอย่างง่ายดาย คุณควรอ่านหนังสือที่ยุ่งน้อยลงในอนาคต อย่างไรก็ตาม อย่างกระทันหันในขณะนี้ บูม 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 ทุกคนรู้สึกสั่นเล็กน้อยที่เท้า และภูเขาหิมะคุนหลุนในระยะไกลในสายตาของพวกเขา ดูเหมือนขีปนาวุธหลายสิบลูกที่ทิ้งระเบิดอย่างรุนแรง ภูเขาหิมะคุนหลุนซึ่งสูงเกือบ5 กิโลเมตรแท้จริงแล้วเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ช่วงเวลานี้ ทุกคนตกตะลึง สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างมีอะไรหรือเปล่า หิมะถล่มจะไม่เกิดขึ้นใช่ไหม โรงแรมกวนซานนักท่องเที่ยวทั้งหมดรวมตัวกัน ภูเขาหิมะคุนหลุนที่ดูดีทุกปีจะได้ยินเสียงเล็กๆน้อยๆและแม้แต่สัตว์ก็ไม่กล้าเข้าไปข้างใน หิมะถล่มจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อทุกคนพูดคุยกันและคิดว่าเกิดหิมะถล่ม ฉากต่อไปที่เกิดขึ้นเหนือภูเขาหิมะคุนหลุนทำให้นักท่องเที่ยวจำนวนนับไม่ถ้วนเบิกตากว้างทันที และใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความสยดสยอง บูม เมื่อมองดูภูเขาหิมะคุนหลุนในระยะไกล เสาแห่งแสงที่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าก็ทะลุผ่านเมฆหนาทึบในทันใด เป็นเวลาหนึ่งสักพัก ท้องฟ้าทั้งหมดเป็นเหมือนแสงแดดที่ปกคลุมโลก และยอดเขาคุนหลุนทั้งหมดสว่างมาก บูม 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 มีแสงสีขาวอีก3ดวงราวกับเฉียนหลงกำลังออกจากขุมนรก สว่างไสวไม่รู้จบกระจัดกระจายอยู่บนท้องฟ้า ดง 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 และเกือบจะในเวลาเดียวกัน ทุกคนได้ยินเสียงกลองสงครามดังขึ้นในหู ราวกับว่ามีใครคนหนึ่งใช้ค้อนขนาดใหญ่ทุบหน้าอกของพวกเขา และหัวใจของพวกเขาก็ตื่นตระหนก โอ้พระเจ้า นักเรียนประวัติศาสตร์ทุกคนที่ล้อเลียนความไร้เดียงสาของเจียงซิวันในตอนนี้อดไม่ได้ที่จะอุทานออกมา และพวกเขาก็ถอยห่างออกไปหลายสิบก้าวอย่างรวดเร็ว ดวงตาของทุกคนโตพอๆกับไข่และเต็มไปด้วยความสยดสยอง อาจารย์แก่ในแผนกประวัติศาสตร์คนนั้นทำหน้าเฒ่าตกใจจนแทบจะเป็นอัมพาตอยู่บนพื้น ทำไมเขาถึงดูเหมือนเคยสงบมาก่อน ท้องฟ้าเหนือคุนหลุนอันไกลโพ้น ห่างกันหลายพันไมล์ แต่ยังคงสัมผัสได้ถึงพลังอันเยือกเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วดินแดนคุนหลุน ในขณะนี้ทุกคนมีความจริงใจและหวาดกลัว ใครว่าคุนหลุนไม่มีอมตะ ลำแสงที่ทำให้ท้องฟ้าตกตะลึงเป็นไปได้ไหมว่าอมตะบางคนไม่ได้ลงมา มองไปที่คุนลุนสโนจากระยะไกลจะหาอมตะได้ที่ไหน ฉากนี้ตรงหน้าฉันทำเอาทุกคนตะลึงไปหมดแล้ว ดวงตาของพวกเธอเต็มไปด้วยความตกใจอย่างไม่รู้จบ ยอดภูเขาหิมะอันกว้างใหญ่ไม่เพียงแต่เป็นยอดเขาหลักของคุนหลุนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงภูเขาคุนหลุนทั้งหมดที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและหิมะ เสาแสง10เสาวิ่งผ่านท้องฟ้าและโลก บูม เสียงดังที่สั่นสะเทือนท้องฟ้าและแผ่นดินได้แผ่กระจายไปทั่วดินแดนทางตอนเหนือของประเทศจีนภายในไม่กี่วินาที ทางเหนือทั้งหมด ในเวลานี้ผู้คนนับไม่ถ้วนหันมองไปทางภูเขาหิมะคุนหลุน และเกิดความโกลาหลขึ้นในคำพูดของพวกเขา มีอะไรผิดปกติ เพิ่งเย็นเองเหรอทำไมจู่ๆก็มืดแบบนี้ โอ้พระเจ้าจุดจบของโลกกำลังมาเหรอ เมื่อทุกคนสังเกตเห็นลำแสง10ลำบนขอบฟ้า ฉีกความว่างเปล่าที่อยู่ห่างไกลออกไปและเบ่งบานด้วยรัศมีที่ไม่มีวันสิ้นสุด ทุกคนก็หยุดหายใจไม่ได้ เพียงแค่นั้น บูม เหนือท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหิมะของคุนหลุน ลำแสงทั้ง10ลำแสงก็เพิ่มขึ้นเป็น2เท่า สายฟ้าแลบสายฟ้าแลบผ่านช่องว่างอันกว้างใหญ่ในทันที ดินแดนทางเหนือทั้งหมด ในขณะนี้มันสั่นสะเทือนอย่างสมบูรณ์และเมืองต่างๆนับไม่ถ้วนก็ตกอยู่ในเสียงที่ไม่เคยมีมาก่อน ภูเขาคุนหลุนซึ่งทอดยาวไปหลายหมื่นไมล์ผุดขึ้นจากพื้นดินในขณะนี้ค่อยๆลอยขึ้นไปในอากาศ ทิวเขานั้นสูงหลายกิโลเมตร อันที่จริง ตกพื้นแล้ว การมองเห็นที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนี้เข้าถึงส่วนลึกของหัวใจและจิตวิญญาณของทุกคน คนที่ได้เห็นทั้งหมดนี้แทบจะอดไม่ได้ที่จะสบถออกมาโดยไม่รู้ตัว บ้า เหนือดินแดนทางเหนืออันกว้างใหญ่ ข้าพเจ้าจมอยู่ในความโกลาหลที่เดือดพล่านในทันที ทุกคนตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ฉากที่ไม่เคยเจอมา8ชาติแล้วเกิดขึ้นจริงในเวลานี้ ใครสามารถอธิบาย ในที่สุดเกิดอะไรขึ้น อัศเจรี อย่างไรก็ตาม ก่อนที่ผู้คนจะมีเวลาอุทานลำแสงทั้ง10ลำเป็นเหมือนดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ออกมาจากฝักกวาดล้างหมอกควันของโลกออกไป เทือกเขาคุนหลุนซึ่งยาวหลายหมื่นไมล์ถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆทันทีภายใต้สายตาที่น่าสะพรึงกลัวของทุกคน ภูเขาหิมะคุนหลุนที่ไม่เปลี่ยนแปลง ดูเหมือนว่าจะถูกตัดขาดโดยใครบางคน อากาศศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่พลุ่งพล่านราวกับกระแสน้ำในทะเล เมืองหลวงของประเทศจีน ฐานที่ไม่อาจโจมตีโดยกองทัพแม้แต่กองเดียว ก็เหมือนฐานที่มีกำแพงทองแดงและกำแพงเหล็ก ในขณะนี้การตกแต่งภายในกลายเป็นหม้อโจ๊กและมีพนักงานเดินกลับไปกลับมายุ่งอยู่กับการทำงานเป็นกลุ่ม เกิดอะไรขึ้นในภูเขาคุนหลุนคุณได้ตรวจสอบมันอย่างชัดเจนหรือยัง อะไรนะยังไม่มาคุณทำอะไรกับอาหาร รีบส่งเฮลิคอปเตอร์ไปดูสถานการณ์ของคุนลุนเมาเทน ผู้คนที่มีโทรศัพท์อยู่ในมือสามารถเห็นได้ทุกที่ เช่นมดบนกระทะโทรออกและถามคำถาม และอยู่ตรงหน้าจอขนาดใหญ่ตรงกลาง ชายวัยกลางคนอายุ 30 และ 40 ปีจ้องมองไปที่ภาพที่ส่งโดยดาวเทียม มีเพียงช่วงเวลาแห่งความสยดสยองในใจของเขาเท่านั้น ภายใต้อำนาจเช่นนี้พวกมันคือเทพเจ้าสูงสุดและพวกมันทั้งหมดเป็นมด บทที่ 13 ภูเขาคุนหลุนตายแล้ว ในฐานที่แข็งแรงนี้เหมือนป้อมปราการทหาร นอกจากวัยกลางคนแล้วยังมีชายชราคนหนึ่งในชุดเครื่องแบบของลัทธิเต๋า ชายชราถือไม้พายถ้าในเวลาปกติเขาต้องดูเหมือนกระดูกในเทพนิยาย ให้คนมาเจอกัน เป็นการบูชาโดยเฉพาะ แต่ตอนนี้หมัดในมือของเขาขนสีขาวขุ่นตัวสั่นด้วยมือของชายชราและใบหน้าที่บีบหัวใจก็เต็มไปด้วยความสยองขวัญที่หาที่เปรียบมิได้ เมื่อมองไปที่ภูเขาหิมะคุนหลุนซึ่งสูงหลายพันเมตรแม้ว่าจะมีหลายสิบเมืองที่แยกจากกัน ชายชราก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังอันน่าทึ่งจากที่ไกลๆทำให้ลูกศิษย์ของเขาหดตัวลงอย่างรวดเร็วและสูญเสียเสียงของเขา นี่เป็นไปไม่ได้ นี่ไม่ตายเลยมันสมควรได้รับพลัง นี่มันถนนนางฟ้าชัดๆนางฟ้า คำพูดของชายชราเริ่มตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆขณะที่เขาพูดและในที่สุดเขาก็กรีดร้องออกมาทันที ถูกพนักงานเห็น อดไม่ได้ที่จะตะลึงในไม่กี่วินาที โดยไม่คาดคิดจางเทียนชีซึ่งมักจะสงบและไม่เร่งรีบบางครั้งก็สูญเสียทัศนคติของเขา ท่านอาจารย์ท่านหมายความว่าอย่างไร ชายวัยกลางคนสวมเสื้อผ้าสามดาวมองชายชราด้วยความประหลาดใจ คุณไม่ได้ตั้งใจจะพูดว่าสิ่งนี้เกิดจากผู้ชายใช่ไหม เขาเพิ่งโพล่งคำเหล่านี้ออกไปและชายวัยกลางคนเองก็รู้สึกไร้สาระและไร้สาระเล็กน้อย เป็นไปได้อย่างไร ในโลกนี้มีคนประเภทใดบ้าง ชายวัยกลางคนทราบดีว่าในอดีตกาลอันไกลโพ้นมีพระภิกษุกลุ่มหนึ่งอยู่กลุ่มหนึ่ง แต่ฉันไม่รู้ว่าทำไม หลังจากหลายพันปีพระที่ลึกลับและเหนือจินตนาการเหล่านี้ได้หายไปจากสายตาผู้คนไปนานแล้ว กลายเป็นประวัติศาสตร์ตำนานและตำนาน ตามคำสอนของอาจารย์สวรรค์ของฉัน มันถูกบันทึกไว้ในปรมาจารย์สวรรค์ที่ล่วงลับไปแล้วนับพันปี ภิกษุโบราณได้ละทิ้งโลกไปแล้ว ชายชราในลัทธิเต๋ากล่าวอย่างเคร่งขรึม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นภูเขาหิมะคุนหลุนไม่สามารถเข้าถึงได้สำหรับคนทั่วไป ตอนนี้แข็งแกร่งที่สุดในโลก แต่เทพคือผู้สูงสุด แต่ผู้เฒ่าลัทธิเต๋ารู้อยู่ในใจว่าแม้ว่าพระโบราณจะกลับคืนสู่โลก อนุตตราจารย์ของพระเจ้าอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ ทั้งสองใช้เส้นทางการฝึกอบรมที่แตกต่างกันสองเส้นทาง หนึ่งให้ความสนใจกับร่างกาย หนึ่งให้ความสนใจกับวิธีการของมัน อาจกล่าวได้ว่าลึกลับมรดกนั้นลึกซึ้งและวิถีของศิลปะการป้องกันตัวอาจไม่ถึงครึ่ง ในขณะนี้เหนือความว่างเปล่าของภูเขาหิมะคุนหลุน หมอกก็กระจัดกระจายและกระวนกระวาย กระทันหัน ถนนโบราณเทียนยูขนาดใหญ่เหมือนหยกขาวฝังอยู่มุ่งหน้าไปทางเหนือของจีนในพิกัดที่ไม่รู้จุดสิ้นสุด ดอกบัวสีทองบานอย่างต่อเนื่อง เสียงคำรามหึ่งๆ ช่วงเวลานี้ ในภาคเหนือของจีนผู้คนนับไม่ถ้วนตกตะลึงพวกเขาดูเหมือนจะเห็นร่างที่ไร้วิญญาณเหนือท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหิมะคุนหลุน ความคิดที่น่าสะพรึงกลัวแอวกเข้ามาในจิตใจของผู้คนนับไม่ถ้วน นั่น มีใครอยู่ไหม ช่วงเวลานี้ ดาวเทียมทุกดวงที่ลอยอยู่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ของจีนได้จับภาพฉากนี้ไว้ ถึงแม้จะมองไม่เห็นรูปร่างนั้นก็ตาม แต่ดูจากขนาดตัวแล้วเป็นคนจริงๆ บุคคลหนึ่ง มนุษย์ปรากฏตัวขึ้นเหนือคุนลุนเชอคงในเวลานี้ จ้องมองเข้าไปในดวงตาของผู้คนนับไม่ถ้วน ช็อกแบบนั้นทำให้คนจำนวนนับไม่ถ้วนสั่นสะท้านด้วยร่างกาย สายตาที่ตกตะลึงอย่างหาที่เปรียบมิได้ในดวงตาของพวกเขายังคงอ้อยอิ่งอยู่ พนักงานในฐานลึกลับนั้นต่างตกตะลึงเมื่อวางโทรศัพท์ไว้ในมือจ้องมองสิ่งทั้งหมดนี้ต่อหน้าพวกเขาด้วยตาที่ตกตะลึง ในขณะนี้ชายชราในชุดลัทธิเต๋าก็ลุกขึ้นยืนและชี้ไปที่หน้าจออย่างสั่นเทาและอุทาน กลายเป็นดอกบัวไปทีละขั้น มันเป็นไปไม่ได้ ชายชราในลัทธิเต๋าตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ ดอกบัวทีละขั้นตอนที่บันทึกไว้ใน Heavenly Master ดูที่ทำลายห่วงของโลกและสัญลักษณ์ขององค์การระเหิดเท่านั้นที่ปรากฏขึ้นในยุคนี้โดยไม่คาดคิด ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน มีคนน้อยมากที่สามารถมีสัญลักษณ์ดังกล่าวได้ สามารถพูดได้ เป็นเวลาหลายร้อยหรือหลายพันปีเป็นไปไม่ได้ที่จะมีนิมิตแห่งสวรรค์และโลก เมื่อใดก็ตามที่ปรากฏ จะต้องมีรุ่งที่สามารถผ่านท้องฟ้าและโลกได้ในขณะนี้ในโลก อย่างไรก็ตาม ก่อนที่ชายชราลัทธิเต๋าจะหายจากอาการช็อกคอ ก็มีคลื่นเสียงอุทานอยู่ในหูของเขา ดูมัน พระเจ้ามันวิเศษมาก สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรในโลกนี้ สายตาของผู้คนนับไม่ถ้วนต่างมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือภูเขาหิมะคุนหลุน ซึ่งไหลเชี่ยวอยู่แล้วทุกคนเบิกตากว้างกัดริมฝีปากแน่นเพื่อป้องกันไม่ให้ส่งเสียงแปลกๆ เพราะทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เป็นที่น่าตกใจจริงใจจริง ได้เหนือกว่าทุกสิ่งที่สามารถอธิบายเป็นคำพูดในโลก ฉันเห็นแต่รูปนั้น ตามท้องฟ้าไร้ที่ติของไบบี้ไปทางเมืองทางตอนเหนือเดินช้าๆ ทีละก้าวดอกบัวจะมีชีวิตตลอดไปทุกย่างก้าวภูเขาหิมะคุนหลุนที่ไม่อาจไปถึงได้จะเคลื่อนไปข้างหลังพวกเขา ฉากนั้นเปรียบเหมือนเด็กผอมบางที่สามารถลากรถบรรทุกน้ำหนักหมื่นตัวได้ ใครดูแล้วตกตะลึงมาก น่ากลัวมาก และรวดเร็ว ทุกคนเห็นจุดสิ้นสุดของถนนลอยฟ้าที่ปูอยู่ในความว่างเปล่าซึ่งมันชี้ไป จินหลิง ชายวัยกลางคนที่มีสามดาวใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปเมื่อเห็นจุดสิ้นสุด เขาประหลาดใจมากแต่เขาก็รีบสั่งคนรอบตัวเขา รีบไปส่งคนไปที่จินหลิง ชายชราในลัทธิเต๋าก็ตกตะลึงเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประหลาดใจ เป็นจินหลิงได้อย่างไร มีความเกี่ยวข้องระหว่างสิ่งเหล่านี้หรือไม่ เมื่อมองขึ้นไปภูเขาหิมะคุนหลุนที่มีอากาศเย็นจัดเป็นน้ำแข็งตั้งตระหง่านอยู่เหนือเมืองหลวงโบราณของจินหลิงในขณะนี้ กระทันหัน ทุกคนในเมืองหลวงโบราณของจินหลิงกลัวมากจนพวกเขาจับมือกันและไม่กล้าขยับแม้แต่ก้าวเดียว สามารถจินตนาการภูเขาหิมะคุนหลุนซึ่งยาวหลายพันไมล์ลอยอยู่เหนือหัวเหมือนดาบรู้สึกอย่างไร ความหมองคล้ำที่อธิบายไม่ได้ ความกลัวที่ไม่รู้จัก ราวกับก้อนหินหลายหมื่นตันที่ชั่งใจคนจินหลิงทั้งหมด หากรู้สึกหายใจไม่ออกก็ช่วยคุกเข่ากับพื้นไม่ได้ ห่างออกไปหลายพันไมล์กระโดดข้ามเมืองนับไม่ถ้วน ปลายทาง คือจินหลิง สิ่งนี้ไม่เพียงทำให้คนจินหลิงรู้สึกไม่สบายใจเท่านั้น แต่ยังทำให้ผู้คนนับไม่ถ้วนทั่วภาคเหนือของจีนตกใจ ภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ10แห่งที่คั่นด้วยภูเขาคุนหลุน ราวกับภาพลวงตาบนท้องฟ้าที่ลอยอยู่เหนือเมืองจินหลิง ฉากนั้นช่างงดงามเป็นพิเศษ ดง ในช่วงเวลาต่อมาท่ามกลางสายตาที่น่าสยดสยองนับไม่ถ้วน ทีละหนึ่งภูเขาหิมะคุนหลุนราวกับคฤหาสน์ที่มีกำแพงสูงยืนอยู่บนยอดเขาถัดไปสายตาของผู้คนหลายพันคนสัมผัสได้ถึงหัวใจของพวกเขาพร้อมกับฉากโลกอันกว้างใหญ่นี้ ตกใจ ดง ดง สระเอ แม้จะไม่ได้แตะพื้นแต่ก็ยังสั่นสะท้าน เป็นที่น่าตกใจอย่างยิ่ง มองขึ้นไปเมฆถูกปกคลุมและมองไม่เห็นภูเขาคุนหลุน ใต้ตาไม่มีเสียงมีเพียงร่างที่เปล่งเสียงแผ่วเบา จากนี้ไปคุนลุน Snow Mountain จะเป็นบ้านของฉัน ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากฉันคุณจะตาย ลมพัดไปไม่ทิ้งร่องรอย เมฆมาแต่ก็เงียบ ช่วงเวลานี้ ดินแดนทางเหนือของจีนไม่มีใครกล้าตอบโต้โลกเงียบ บทที่ 14 กลายเป็นสถานที่ต้องห้ามและระงับจินลิ่ง เป็นเวลา 5 วันแล้วที่ภูเขาหิมะคุนหลุนถูกระงับเหนือเมืองจินหลิง ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ในเมืองจินหลิงและแม้แต่ในตอนเหนือของจีน ผู้คนตามท้องถนนและตรอกซอกซอยไม่ได้พูดถึงเรื่องอื้อฉาวเรื่องการหลบเลี่ยงภาษีของดาราดังๆ หรือการโกงของดาราคนไหนอีกต่อไป เป็นข้อมูลเกี่ยวกับภูเขาหิมะคุนหลุน คุณออกไปข้างนอกถ้าคุณไม่พูดอะไรสักคำ คนอื่นจะคิดว่าคุณเชยเกินไป คุณรู้หรือไม่ญาติของฉันในจินหลิงบอกฉันว่าเขาเห็นคนขับเฮลิคอปเตอร์และต้องการจะปีนขึ้นไป ผลลัพธ์ของมัน ผลที่ตามมาคือเครื่องบินชนและฆ่าคน ไม่พบแม้แต่ซากเครื่องบินและแม้แต่ซากศพ น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ แม้จะผ่านไป 5 วันแล้วฉันก็ยังได้ยินการสนทนาที่คล้ายกันทุกที่ในเมืองจินหลิง บางคนบอกว่ามันทำโดยพระเจ้า คุณไม่เห็นคนที่อยู่ถัดจากภูเขาหิมะคุนหลุนในวันนั้นเหรอ เป็นไปได้มากที่เหล่าทวยเทพจะเสด็จลงมา บางคนบอกว่ามันทำโดยมนุษย์ต่างดาว ตอนนี้เป็นยุคของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี บางทีในจักรวาลอันกว้างใหญ่มีอารยธรรมที่ก้าวหน้ากว่าเราหลายหมื่นปี แต่ไม่ว่าผู้คนจะโต้เถียงกันอย่างไร ตราบใดที่ฉันนึกถึงฉากในวันนั้น ฉันก็อดไม่ได้ที่จะห่มเสื้อผ้าให้แน่น ความกลัวที่ออกมาจากใจและเขย่าจิตวิญญาณยังไม่จางหายจวบจนทุกวันนี้ อย่างไรก็ตาม โชคดีที่ภูเขาหิมะคุนหลุนซึ่งกลมกลืนกับท้องฟ้าและเมืองนั้นลอยอยู่บนท้องฟ้าอย่างมั่นคงและไม่มีวี่แววว่าจะตกลงมา สิ่งนี้ทำให้คนจินลิ่งทุกคนโล่งใจอย่างมาก ถ้านี่คือการลงจอด เมืองหลวงโบราณของจินลิ่งซึ่งมีประชากรเกือบ10 ล้านคนยังไม่ถูกฆ่าตายทั้งหมดหรือ และในครั้งนี้ที่ประทับของราชวงศ์เจ้า แต่ประตูปิดจากภายในสู่ภายนอกมีรูปแบบที่เข้มงวดและดูเหมือนว่าสงครามจะเกิดขึ้นทุกเมื่อ มีสมาชิกตระกูลเจ้าระดับสูงจำนวนนับไม่ถ้วนที่ถูกแจกจ่ายในที่อื่น พวกเขาทั้งหมดอยู่ล็อบบี้เต็มไปด้วยผู้คนในชุดสูทและรองเท้าหนัง ผู้เฒ่าเจ้านั่งอยู่ในตำแหน่งสูงมองไปรอบๆลูกหลานนาทีละคนและพูดด้วยน้ำเสียงที่ลึกล้ำโทรกลับเถอะไม่มีอะไรแล้วมาพูดถึงความคิดของตัวเองกันดีกว่า ทั้งห้องโถงเงียบไม่มีใครตอบ เจ้านิงยูยืนอยู่ข้างหลังเจ้ายูเอ็กซิงพ่อของเขาหลิวขมวดคิ้วและดวงตาของเขาหรี่ลงเล็กน้อย ตั้งแต่เมื่อวาน ราชวงศ์ของเจ้าอุตสาหกรรมต่างๆได้รับผลกระทบจากกองกำลังที่แตกต่างกันและสูญเสียเกือบ10 พันล้าน แม้ว่านี่จะเป็นหมื่นล้าน ในสายตาของราชวงศ์เจ้ามันเป็นเงินเพียงเล็กน้อยไม่ใช่เงินจำนวนมาก กุญแจสำคัญของปัญหาคือ มีคนกล้ายั่วยวนราชวงศ์เจ้าผู้สง่างามนี่เป็นครั้งแรกในรอบ100 ปี และจนถึงวันนี้ยังคงดำเนินไปแม้เพียงเล็กน้อยผนวก ต้นไม้อยากหยุดแต่ลมยังไหว กล้าที่จะโจมตีราชวงศ์เจ้าเบื้องหลังนั้นไม่ง่ายอย่างแน่นอน คุณซิงคุณควรตรวจสอบทุกอย่างชัดเจนแล้วใช่ไหม บอกทุกคนเกี่ยวกับเรื่องนี้เจ้าหอย่งชางเหลือบมองฝูงชนอย่างเย็นชา หัวใจของเขาผิดหวังและในความสงบตลอดทั้งปีลูกหลานของตระกูลเจ้าสูญเสียคำสี่คำขอองค์การเตรียมพร้อมรับอันตราย แต่ไม่มีใครกล้ามองตรงๆ กล้าที่จะโจมตีราชวงศ์ของเจ้า คำตอบนั้นชัดเจนอยู่แล้ว สามารถเป็นได้ในขณะนี้ แต่ไม่มีใครกล้าเผชิญหน้า ก่อนชกผมเกรงว่านี่ไม่ใช่สัญญาณที่ดี เจ้ายูเอ็กซิงมองไปที่พ่อของเขาเจ้ายงฉางเขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งและทันใดนั้นเขาก็สันนิษฐานว่าผู้เฒ่าคนปัจจุบันของตระกูลเจ้าและคำพูดของเขาเผยให้เห็นความรู้สึกไม่โกรธและศักดิ์ศรี ฉันเชื่อว่าทุกคนรู้ดีอยู่ในใจ ฉันจะไม่ปิดบัง ตระกูลหยางต้องแตกหักอย่างไม่ต้องสงสัยและต้องการต่อสู้กับข้า ตระกูลเจ้า เจ้ายูเอ็กซิงกล่าวแต่เขาสับสนมาก ทั้งสองบริษัทมีความแข็งแกร่งใกล้เคียงกัน อีกฝ่ายจะตัดสินใจชนะได้อย่างไร ไม่ใช่แค่เจ้ายูเอ็กซิงเท่านั้นผู้นำอาวุโสของตระกูลเจ้าทุกคนต่างก็งงงวยมาก ความตื่นเต้นแบบไหนที่ครอบครัวหยางซึ่งมักจะปกป้องตัวเองได้รับการประโคมมากจนพวกเขาต้องการทำให้ปรากฏเป็นอมตะ เหตุผลที่ตระกูลหยางมาหาเราเพื่อปฏิบัติการคือตระกูลซูทางใต้และตระกูลปูทางตะวันตกได้บรรลุพันธมิตรเมื่อ 5 ปีที่แล้ว เจ้ายงฉางขมวดคิ้วและเขาก็ตระหนักได้เป็นการดำเนินการที่มีการวางแผนมายาวนานแล้ว ตระกูลหยางไม่กล้าแตะต้องพวกเขา การแต่งงานระหว่างตระกูลซูของจินลิ่งและตระกูลปูได้ทำลายรูปแบบของจินลิ่งซิตี้มาเป็นเวลา100 ปี มีเพียงเขาเท่านั้นที่เป็นราชวงศ์ของเจ้า ไม่มีทางหนีจากครอบครัวหยางที่ตอนนี้พร้อมที่จะย้าย พูดตรงๆ ไม่มีการสนับสนุน สถานการณ์ที่น่าอับอายของทั้งสองครอบครัวดีกว่าความหนาวเย็น แม้ว่าราชวงศ์ซูและราชวงศ์ปูจะแต่งงานกัน พวกเขาไม่กล้าที่จะก้าวข้ามสนามฟ้าร้องหนึ่งก้าวและทำการผนวก ความจริงข้อนี้ เมื่อ 5 ปีที่แล้วเขารู้เรื่องนี้ เชื่อในตระกูลหยางทางเหนือและรู้ดี มิฉะนั้น ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาทำไมทั้งสองครอบครัวยังปฏิบัติตามหน้าที่ของตน ถ้าครอบครัวหนึ่งตายอีกครอบครัวหนึ่งจะตาย ทำไมอีกฝ่ายจะเลือกจู่โจมในอีกไม่กี่วันนี้ ใช่ไหม มีอะไรมากระตุ้นอีกฝ่ายหรือเปล่า สมาชิกตระกูลเจ้าระดับสูงที่กระจายไปในพื้นที่อื่นต่างขมวดคิ้วใส่กัน พวกเขามองหน้ากันและส่ายหัวรู้สึกสับสนอย่างยิ่ง ในวันที่เราไม่อยู่ มีอะไรสำคัญเกิดขึ้นในกลุ่มหรือไม่ เจ้ายาลองเขาเป็นทายาทรุ่นที่3ของตระกูลเจ้า ในหมู่คนรุ่นใหม่ ยกเว้นเจ้านิงยูเจ้าหญิงตัวน้อยของตระกูลเจ้าเขามองโลกในแง่ดีมากที่สุดเกี่ยวกับคนรุ่นใหม่ที่มีโอกาสเข้าสู่ความเป็นผู้นำคนต่อไป สมแล้วที่เป็นพ่อของฉันเอง ไม่เพียงแต่เป็นผู้บังคับบัญชาอันดับ2ในปัจจุบันของตระกูลเจ้าเขายังรับผิดชอบครึ่งหนึ่งของสายชีวิตทางเศรษฐกิจของตระกูลเจ้าแต่ยังมีจุดแข็งที่จะไม่แพ้เจ้ายูเอ็กซิง ดังนั้นแม้ว่าความสามารถของเจ้ายาลองจะดีเขาได้พัฒนาทัศนคติของความเย่อหยิ่งตั้งแต่ยังเป็นเด็กแม้จะเผชิญหน้ากับเจ้ายูเอ็กซิงผู้เฒ่าคนปัจจุบันแม้ว่าจะมีความเกรงใจในคำพูดของเขามากแต่ก็มีมากกว่านั้นเยาะเย้ยท่านผู้เฒ่าเจ้าไม่กลัวตระกูลอย่างหรือตระกูลเจ้าของฉันในแง่ของความแข็งแกร่งภูมิหลังและสายสัมพันธ์คนไหนที่สูญเสียเขาไปรุ่นเยาว์ที่โดดเด่นที่สุดของราชวงศ์เจ้ายืนขึ้นข้างหลังเจ้านิงเย่พ่อของเขาและเผชิญหน้ากับสมาชิกครอบครัวเจ้ารุ่นพี่ในปัจจุบันหลายคน ดูอึดอัดมากแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้เข้าสู่ความเป็นผู้นำของตระกูลเจ้า แต่มันทำในสิ่งที่พูดการดูหมิ่นที่แสดงให้เห็นเมื่อเขาพูดนั้นจะเห็นได้ว่าเขาไม่ได้มองดูผู้อาวุโสที่อยู่รอบตัวเขาเลยและเขาแสดงให้เห็นความเป็นผู้นำในโรงเรียนเก่าในการสนทนาของเขายิ่งไปกว่านั้นผู้เฒ่าเป็นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ฉันไม่เชื่อว่าใครจะกล้าบุกเข้ามาในตระกูลเจ้าของฉันจริงๆ อย่างไรก็ตามขณะที่จ่าวหยาหลงยืนอยู่กลางล็อบบี้มองไปรอบๆผู้อาวุโสใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยการแสดงออกที่ร่าเริงและเขาแสดงคำพูดของตัวเองอย่างป่าเถื่อน กระทันหันสมาชิกระดับสูงหลายคนของตระกูลเจ้านั่งบนที่นั่งทั้งสองข้างยืนขึ้นเพียงครั้งเดียวใบหน้าของพวกเขายังคงเต็มไปด้วยความประหลาดใจ เจ้ายาลองอดไม่ได้ที่จะรู้สึกแปลกๆเขาหันกลับมาโดยไม่รู้ตัวแต่เห็นการตบครั้งใหญ่ตบทั่วท้องฟ้า ไม่ได้รอให้เขาไตร่ตรองปังกระทันหันร่างกายทั้งหมดดูเหมือนจะโบยบินราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่ที่พุ่งชนกำแพง วินาทีนี้ทุกคนในห้องโถงราชวงศ์เจ้ามองไปที่ชายที่ไม่ได้รับเชิญในชุดขาวและบรรยากาศทันใดนั้นก็เย็นมาก